สวัสดีครับผมมนตร์ชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้นะครับมาชม งาน ที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เคลือบเงา รอบแรกไว้แล้วนะครับ เพิ่งจะเคลือบเงารอบที่1นะครับ เดี๋ยวรอบที่2ต้องมีรอบที่2อีกนะครับ มีผู้ที่สนใจนะครับได้สอบถามมาว่า ใช้อะไรเคลือบนะครับ เดี๋ยวคลิปที่2จะนำเสนอนะครับว่า วิธีการเคลือบยังไงนะครับ ใช้ยูริเทนนะครับยูริเทนเคลือบ นะครับเป็นเคลือบแข็งนะครับ คุณสมบัติของยูริเทนก็คือ จะกันกระแทก รอยขีดข่วนอะไรได้ดีนะครับ ไม่เหมือนเลกเกอร์นะครับเลกเกอร์จะ มีรอยขีดข่วนได้ง่ายนะครับ รอบที่2นะครับเราจะต้อง ใช้กระดาษทรายลูบก่อนนะครับก่อนจะลงรอบ2นะครับ รอบแรกท่านจะเห็นนะครับเป็นเม็ด ยังมีรูพุนอยู่ นะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ เทคนิคก็คือการพ่นรอบแรกนะครับอย่าไป พ่นลงไปหนามากนะครับเอาบางๆ นะครับใจเย็นๆนะครับถ้าเราใจร้อนจะเอารอบเดียวให้ เงาเลยนั้นค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิด ฟองอากาศบ้างอะไรบ้างนะครับจะ แก้ไขยาก นะครับ มันก็เงามาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าความละเอียดมันยัง ไม่ได้นะครับยังมีรอยเม็ด ที่ยังไม่เต็มเนื้อไม้ ยังไม่เต็มผิวไม้ นะครับจะต้องมีรอบสอง บางครั้งอาจจะถึง3รอบนะครับบางครั้งอาจถึง3รอบ ถ้ารอบที่2ยังไม่ดียังไม่พอใจก็ต้องมีรอบ3นะครับจะสังเกตเห็นนะครับมันยังมี รอยอยู่ นะครับใช้กระดาษทราย เบอร์0ก็ได้นะครับกระดาษทรายเบอร์0ก็ได้นะครับแต่ ช่างเองปกติที่ใช้อยู่เป็น กระดาษทรายดำนะครับกระดาษทรายขัดเหล็ก ใช้เบอร์1,000นะครับขัด ไม่เชิงว่าขัดนะครับใช้ลูบเบาๆเอานะครับใช้ลูบเบาๆแผ่วๆนะครับให้ รอยตรงนี้มันหมดไปนะครับแล้วก็เราพ่นอีกรอบนึงมันก็จะหายนะครับ แต่ความเงางามนั้นถ้าเรายังไม่เป็นที่ถูกใจก็ ต้องมี รอบ3อย่างที่ผมบอกกันนะครับ เป็นมีดเหน็บ2เล่มนะครับ มีดแล่1เล่มแล้วก็ขวานนะครับ นี่คือตัวด้ามนะครับ ใช้วิธีการพ่นเอานะครับไม่ได้ทานะครับอันนี้ไม่ได้ทา เพราะการพ่น มันจะ มีความสม่ำเสมอนะครับมีความเรียบเนียน นะครับสวยกว่าทา นะครับ นี่คือมีดนะครับ ไม้มะเกลือนะครับ ส่วนตรงกระพี้ ที่ติดอยู่นะครับพอเคลือบเงาแล้วสีจะออก อมเทาๆแบบนี้นะครับ ก็ยังมีรอยให้เห็นอยู่นะครับ ลายจะขึ้นมาเด่นชัดกว่าตอนที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับ ลายของไม้จะขึ้นมาให้เห็นชัดขึ้น ที่เราพันไว้แบบนี้นะครับเรากัน เนื้อของ ยูริเทนมาเปื้อนตรง ผิวใบมีดนะครับตรงปลอกคอตรงนี้เราจำเป็นต้องปิดนะครับใบขวานก็เช่นกันนะครับเราต้องปิด ให้หมด นี่มีดแรกที่ต่อด้ามนะครับ ฝังเหรียญครุฑไว้ท้ายด้าม ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่ ผู้ติดตาม นะครับได้สอบถามมากันเยอะนะครับ บางท่านก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ กิจกรรมตรงนี้นะครับว่าวิธีการทำ แบบนั้นแบบนี้ทำอย่างไรอะไรอย่างนี้ครับ อย่างการเคลือบเงานะครับก็มีคน ได้สอบถามมาว่าอยากจะให้ สาธิต การเคลือบเงาให้ดู นะครับว่าใช้อะไรเคลือบแล้วเคลือบยังไงนะครับก็เคยลงไปแล้วนะครับลองกลับย้อนไปดู คลิปเก่าๆที่ลงไว้นะครับแล้วก็ เคลือบรอบ2ของชุดนี้ครับเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับส่วน บางท่านนะครับสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราคา นะครับเกี่ยวกับเรื่องราคาของมีด ที่ช่างทำอยู่ นะครับก็ต้องขอบอกไว้ ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าผม ที่มีเจตนาทำคลิปตรงนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมา ขายสินค้านะครับ ขออนุญาตไม่บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าการบอกกับสื่อสาธารณะแบบนี้นะครับมันไม่เหมาะสม นะครับมันไม่เหมาะสมเพราะว่า มันมีช่างนะครับ เยอะนะครับ แล้วเป็นการนะครับต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ บางที ใบมีดเราสั่งมาจากแหล่งเดียวกัน จากที่เดียวกันนะครับ แล้วเอามาขาย ในราคาที่แตกต่างกันมันเป็นการไม่เหมาะสมนะครับจำเป็นจะต้อง ขอสงวนตรงนี้ไว้ เพราะว่างานของผมนะครับ ที่ทำกันขึ้นมาที่ถ่ายคลิปออกไปทุกๆคลิปที่ผ่านมา ก็เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทางนั้นนะครับ ทางกลุ่ม นะครับ โดยเราจะมีกลุ่ม มี Facebook มีกลุ่มที่ เราอยู่กันนะครับ มีสมาชิก 7-8 หมื่นคน นะครับ เราทำไว้บริการลูกค้าตรงนั้นนะครับ ส่วนคลิปตรงนี้เป็นคลิปเพื่อ แบ่งปันความรู้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ที่มันผ่านมาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราคาไม่ต้องถามมานะครับ ในคลิป ของตรงนี้ เพราะว่าช่างขออนุญาตไม่บอกนะครับ ก็ติดตามได้นะครับทาง Facebook มนชัยพรพนมวันช่วยเพนนะครับ เป็นภาษาไทย นะครับ หรือ เข้าไปทางกลุ่มก็ได้นะครับ คนอวดมีด นะครับ จะมีกลุ่มอยู่คนอวดมีด แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มมีด สวยมีดคมมีดทนมีดไทย มีดทำสวนมีดทำครัว นะครับ อันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นแอดมินชุดเดียวกันนะครับ ก็ ขอฝาก กดติดตามด้วยนะครับ มนชัยคมในฝักนะครับ ก็จะมี เคล็ดลับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาให้ชมกันอยู่ตลอดนะครับ ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ